สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของดารานกหวีดครับท่านคนดีรักชาติรักแผ่นดินอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมปี57ครับท่านเดินแล้วนะเนี่ยปี56 57ท่านเดินไปไหนจะเนี่ยเดินไปเป่านกหวีดกับสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะเนี่ยมีทั้งคุณภาพครับแก้วนะครับท่านผู้ชมนกสินใจครับท่านนกจริยานะเนี่ยท็อปดารณีนุชเหมียวประวัติรัตน์ม้าอรนภานะครับท่านผู้ชมมากมายหลายหลากกันเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าวันนี้เฮ้ยวันนี้นะครับท่านผู้ชมดารานกหวีดดาราสลิมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผวาเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยเศรษฐกิจปีหน้านั้นเนี่ยฉันเป็นห่วงเหลือเกินว่าเศรษฐกิจปีหน้าจะไม่ดีแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าเศรษฐกิจปีหน้านั้นเนี่ยทำท่าจะไม่ดีตอนนี้ถึงขั้นต้องตัดใจขายที่ทิ้งแล้วนะครับท่านผู้ชมเขาคนนั้นคือใครเหรอจ๊ะเนี่ยนกนะครับท่านผู้ชมนกไหนจ๊ะเนี่ยใช่นกสินใจพี่นกสินใจหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมมารอบนี้คือนกจริยาครับท่านนกจริยามาแล้วครับท่านหลังจากก่อนหน้านี้นั่นเนี่ยออกมาโวยว่าเฮ้ยรัฐบาลไทยนั้นเนี่ยมันทำแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยได้งบทำละครแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โวยเดือดครับท่านรัฐไม่หนุนงบทำละครนั้นเนี่ยพอลิซ่าดังก็ไปเกาะเขาอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าวันนี้มาแล้วจ้านกจริยาครับท่านอดีตดารา นกหวีดกบปสนะครับท่านผู้ชมเดินตามสุเทพเทือกสุบรรณเป่านกหวีดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโผลั่นครับท่านดูแลไม่ไหวแล้วโว้ยนกจริยาครับท่านตัดใจนะเนี่ยขายสวนทุเรียน30ไร่จันทบุรีตัดพ้อกลัวเศรษฐกิจปีหน้าย่ำแย่นะครับท่านผู้ชมเลยจะต้องขายไปอะไรประมาณนี้ผมนะเนี่ยก็ลงไปปรึกษาพ่อนะครับท่านผู้ชม พ่อจ๋าพ่อจ๋าถามมึงมีอะไรอีกแล้วน้องนัทถามมีแบบนี้นะเนี่ยมีเรื่องที่แปลกๆแน่เลยมาแบบนี้หมอกมานะเฮ้ยพ่อขอกู้เงินหน่อยได้ไหมนะเนี่ยสัก30ล้าน40ล้านลูกน้อยอยากจะเอาไปซื้อที่ถามเอาไปซื้อที่อะไรจะเอาไปซื้อที่ตัดเล็บนะเนี่ยกูมีอยู่แล้วบอกไม่ใช่พ่อเนี่ยอยากจะเอาไปซื้อสวนทุเรียนเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยครั้งก่อนมึงก็จะมาขอเงินซื้อที่ทีนึงแล้วนะเนี่ยที่ราชบุรีเอ้ยที่ของป่าเทพโพงามแล้วตรงนั้นไม่เอาแล้วเหรอเฮ้ยป่าเทพนะเนี่ยตรงนั้นผมยังไม่ได้ไปดูสถานที่แต่อันนี้มีทุเรียนให้เรากินทั้งปีทั้งชาติกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ขอเงินหน่อยได้ไหมบอกตอนนี้ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ผมก็เสียใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะเนี่ยดาราสลิมครับท่านแห่หลอนนะเนี่ยโอ้ยตัดพ้อว่าเนี่ยกลัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวเศรษฐกิจปีหน้านั้นเนี่ยอาจจะย่ำแย่จำใจครับท่านตัดใจขายสวนทุเรียน30ไร่อะไรประมาณนี้ของนกจริยานะครับท่านผู้ชมประกาศพี่น้องประชาชนทั้งหลายฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยใครมีเงินมีทองนะครับท่านผู้ชมไปซื้อกันได้ถามซื้ออะไรจะเนี่ยซื้อที่ดินมีสวนทุเรียนนะครับท่านผู้ชมได้กินทุเรียนด้วยครับท่าน30ไร่ที่จันทบุรีนะเนี่ยจากดารานกหวีดครับท่านคนดีคนรักชาติรักแผ่นดินนะครับท่านผู้ชม นกจริยาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอิจฉาปูอัดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสสปูอัดนะเนี่ยหลังจากตอนนี้เบื้องต้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับท่านผู้ชมแต่โดนข้อกล่าวหาครับท่าน ตกเป็นผู้ต้องข้อกล่าวหานะเนี่ยข้อหาว่าอะไรจ๊ะข้อหาว่าไปซีเยนะครับท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับท่านประเทศไต้หวันกี่คนจ๊ะเนี่ย2คนนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นคำอะไรวะเนี่ยเป็นข้อหาที่ตำรวจใส่ให้มานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ศาลอนุมัติหมายจับครับท่านส่งผลให้เจี๊ยบอมรัตน์โชติประมิตรกุลนะครับท่านผู้ชมอดีตสสพรรคก้าวไกลอดีตสสอนาคตใหม่อะไรประมาณนี้เดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวเฮ้ยไอประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยมันออกมาจี้ให้ปูอัดนั้นเนี่ยลาออกแบบนี้มันได้อย่างไรถ้าเกิดนายปูอัดไม่ผิดนะเนี่ยแล้วมีการเลือกตั้งใหม่แล้วถ้าเกิดเขาบริสุทธิ์นะเนี่ยใครจะมาอะไรวะใครจะมาคืนตำแหน่งให้นะครับท่านผู้ชมตอนแรกได้ยินเป็นอย่างไรจ๊ะ พ่ออย่ามาโม้ลูกน้อยเลยนะไอ้นี่มันคือข่าวปลอมแน่นอนกันเลยทีเดียวคุณไม่เห็นเหรอพ่อนั่นเนี่ยไอ้รัชนกนั่นเนี่ยสสไอ้สกเนิร์ดภัทราพรเก่งรุ่งเรืองชัยอะไรประมาณนี้สสลิซ่าพรรคมลพรรคประชาชนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเขาก็ออกมาจี้ให้ลาออกอาจารย์ปิยบุตรก็ออกมาจี้ให้ลาออกพ่อไม่เห็นเหรอนั่นเนี่ยแล้วเอาข่าวปลอมมาให้ลูกน้อยได้อย่างไรนะเนี่ยเฮ้ยประสงค์ไม่ดีหรือเปล่าอยากจะเห็นลูกนะเนี่ยต้องไปติดคุกข้อหานำข้อความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้เฮ้ยกูไม่มีเวลาว่างพอที่จะมาโกหกนั่นนะนี่ทำอย่างไรดีพ่อมึง search Google สิ โอเค Google กดปุ๊บปุ๊บเจี๊ยบมาอมรัตน์กด enter เข้าไปป้าเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้โห สุดโซโหนิรันโทกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเจี๊ยบอมรัตน์โผล่มาแล้วจ้าแบกปมปูอัดนะเนี่ยขืนใจสาวไต้หวันครับท่านเหตุไม่เชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับท่านผู้ชมเจี๊ยบอมรัตน์ออกมาลั่นครับท่านไม่ไว้วางใจระบบตำรวจนะเนี่ยไม่ไว้วางใจศาลอะไรประมาณนี้รอหน่อยได้ไหมนะเนี่ยไอ้ประชาชนทั้งหลายว่าเฮ้ยมึงอย่าเที่ยวไปจี้นะเนี่ยถามไปจี้อะไรจะอย่าเที่ยวไปจี้ให้ปูอัดลาออกอะไรประมาณนี้รอก่อนได้ไหมใจเย็นๆนะเนี่ยรอให้อัยการสั่งฟ้องก่อนตอนนี้นะเนี่ยถ้าเกิดสมมติเขาลาออกไปแล้วมีการเลือกตั้งใหม่แล้วถ้าเกิดปูอัดไม่ผิดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมและทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทัวร์ลงยับเยินพังคาบ้านกันเลยทีเดียวนะครับท่านสรยุทธสุทัศนจินดานะครับท่านผู้ชมนำโพสต์ของเพจของนางเจี๊ยบอมรัตน์นะครับท่านผู้ชมเอามาครับท่านอมรัตน์โชติประมิตรกุลอดีตสสพรรคก้าวไกลครับท่านทวิตนะเนี่ยมาแนวนี้เยอะเว้ยเฮ้ยขอตอบอย่างจริงใจตรงนี้นะเนี่ยคิดแบบนี้จริงๆถ้าเกิด มีคนเข้าไปถามนะครับท่านผู้ชมคุณเจี๊ยบคะคุณเจี๊ยบขาถ้าเกิดสมมติปูอัดนะเนี่ยไปซีเยกับลูกของคุณเจี๊ยบลูกสาวคุณเจี๊ยบอะไรประมาณนี้ก็ยังจะคิดว่าเขาไม่ต้องลาออกใช่ไหมคะต้องรอจบสองศาลก่อนแล้วค่อยออกก็ได้เนาะอะไรประมาณนี้เจี๊ยบอมรัตน์มาแล้วจ้าเฮ้ยอันนี้ผมเอามาพูดได้นะครับท่านผู้ชมเพราะคุณเจี๊ยบอมรัตน์นั้นเนี่ยเขาเอาข้อความนี้นะครับท่านผู้ชม แคปมาครับท่านแล้วก็เอามาโพสที่เพจตัวเองนะครับท่านผู้ชมแล้วเจี๊ยบอมรรัตน์ตอบว่าอย่างไรจ้าเจี๊ยบอมรรัตน์ตอบว่าต้องให้มันแน่ชัดก่อนนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นลูกสาวฉันในกรณีที่เกิดเป็นลูกสาวเนี่ยต้องถามลูกสาวก่อนว่าลูกสาวสมยอมหรือว่าถูก CA จริงอะไรประมาณนี้หรือว่าถูกข่มขืนคะต้องถามกันก่อนว่าไปตามหลักฐานอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โดยเจี๊ยบอมรรัตน์บอกนะครับท่านผู้ชมมีคำถามแนวนี้มาเยอะนะเนี่ยขอตอบอย่างจริงใจทีเดียวตรงนี้เลยละกันความคิดแบบนี้จริงๆนะเนี่ยสำหรับตัวเจี๊ยบอมรรัตน์นะครับท่านผู้ชมถ้าลูกของเขานะเนี่ยลูกของตัวเจี๊ยบนะเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้วไปเที่ยวกลางคืนกรณีมีการดื่มหรือกรณีมึนเมาก็ไม่ใช่เป็นลูกแล้วจะต้องถูกเสมอไปและคนอื่นก็จะต้องผิดเสมอไปอย่างนั้นไม่ใช่และถ้าเกิดอะไรขึ้นต่อจะเนี่ยเดี๋ยวกูแม่งตาฝาดเปล่าวะมันนี่ตาไม่ได้ฝาดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเราไม่แน่ชัดไม่เห็นเหตุการณ์จะคิดเผื่อว่าไม่ใช่ลูกเราสมยอมแล้วไปโกรธอะไรแล้วไปแบล็กเมย์เขาหรือเปล่าต้องถามให้ชัดก่อนเพราะยุคสมัยนี้ one night stand มีเยอะแยะนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ใจสั่นเลยอะครับท่าน โอ้ยขอโทษนะครับท่านผู้ชมผมไม่เคยมีประสบการณ์อ่านข่าวอยู่แล้วก็ dead air แบบนี้นะครับท่านผู้ชมใจสั่นเลยจริงครับท่าน กูก็ไม่นึกว่าจะเรื่องจริงนะเนี่ยแต่นี่คือเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนครับท่านทั้งคุณสสลิซ่ารองโฆษกพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมสสไอซ์ครับท่านรัชนกศรีนอกนะเนี่ยสสบางบอนครับท่านอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับท่านผู้ชมออกมาจี้นะเนี่ยนายปูอัดว่าเฮ้ยรีบลาออกให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวอย่าเที่ยวใช้เอกสิทธิ์สสคุ้มครองอะไรประมาณนี้ปมประเด็นอะไรจ๊ะปมประเด็น CA นี้นะครับท่านผู้ชมจะไปใช้คำตรงเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหากับ YouTube อีกนะครับท่านอะไรประมาณนี้นะเนี่ยรีบออกมารับผิดชอบเฮ้ยรีบลาออกไปซะเสียนะเนี่ยอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยมันจะไปขัดใจป้าเจี๊ยบอมรรัตน์นะครับท่านผู้ชมเจี๊ยบอมรรัตน์ครับท่านโผล่ลั่นนะเนี่ยแบกปูอัดเพื่ออะไรเว้ยเฮ้ยเนี่ยเจี๊ยบอมรรัตน์ก็ออกมาลั่นนะครับท่านผู้ชมกองเชียร์ก็เดือดครับท่านอย่าแบกปูอัดกองเชียร์รีบเตะแบกเจ๊เจี๊ยบครับท่านหลังออกตัวแรงค้านบีบชัยยามพวานหรือว่าปูอัดนะเนี่ยลาออกสสถ้าเกิดลาออกไปแล้วแล้วเขาไม่ได้ทำความผิดล่ะจ๊ะเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นใครจะมาคืนตำแหน่งให้เขาอะไรประมาณนี้เจี๊ยบอมรรัตน์ตอบแล้วนะเนี่ยปมโดนถามแบกปูอัดเพื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมลั่นไม่เคยเชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะโชว์ได้มากแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมแต่เอาเป็นว่าโชว์ เฮ้ยมันก็ได้แค่เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมสาบานครับท่านวันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมผมก็แทบจะไม่เชื่อหูกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้สกเนิร์ดพิมพัฒนาเก่งวิชัยอะไรวะนามสกุลลืมนะครับท่านผู้ชมสกของพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมก็ได้ใช้คำพูดแรงเหลือเกินยินดีกับพรรคอะไรว่าก้าวหน้าก้าวหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยที่ได้เศษคนเด่นคนอะไรประมาณนี้ไปแล้วก็ใช้คำแรงมากนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเนิร์ดนะเนี่ยแกทำดีแล้วเว้ยเฮ้ยฉันสนับสนุนแกเต็มที่กันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่า มันจะไปขัดกับป้าเจี๊ยบอมรัตน์นะเนี่ยไอ้รักชนกผมก็สนับสนุนคุณเรื่องนี้เต็มที่กันเลยทีเดียวแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าแม่งมึงเอ้ยเสือกตักกลับตาลปัดนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตมาแล้วคอมเมนต์ถามนะเนี่ยเฮ้ยคุณเจี๊ยบอมรัตน์ถ้าเกิดเรื่องนี้เกิดกับลูกสาวป้าเจี๊ยบนะเนี่ยจะเป็นอย่างไรเจี๊ยบอมรัตน์ก็ตอบนะครับท่านผู้ชมดิฉันก็จะต้องถามลูกดิฉันก่อนนะเนี่ยว่าสมยอมหรือว่าโดน CACA จริงอะไรประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะเนี่ย one night stand มันเกิดขึ้น ได้บ่อยนะครับท่านผู้ชมโอ้ใจสั่นเลยว่ะ โอ้ยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมขออภัยครับท่านวันนี้อาจจะตลกไม่ค่อยออกนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมปลาหมึกเบนโตะครับท่าน200 กรัม150 บาทนะครับท่านผู้ชมปลาหมึกยืดปลาหมึกทุบก็มีครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชม500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบครับท่านปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชม170 กรัม150 บาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop หรือว่าคลิกลิงก์แรกนะครับท่านผู้ชมที่ผมปักหมุดอยู่ใต้คอมเมนต์ครับท่านมันจะเด้งไปที่ไลน์ขายของนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโอ้ยแม่มึงเอ้ยใจสั่นจริงวะเนี่ยไม่นึกว่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าจริงไหมจริงนะครับท่านอ๋อก็ข้ามข่าวนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอ่านต่อไปนี่ผมทำใจไม่ทันครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าตอนนี้ทัวร์ลงสนั่นลั่นทุ่งไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมนายกอิงครับท่านแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากเดินและเดินตามถามเดินไปไหนจะเนี่ยเดินไปเจอสีจิ้นผิงนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ไปพบเจอครับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นเนี่ยที่ประเทศจีนก็เกิดดราม่ามากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเรื่องการแต่งตัวอะไรประมาณนี้ตะนารากรติยายนนะครับท่านผู้ชมผู้ประกาศข่าวชื่อดังครับท่านเดือดนะเนี่ยทนไม่ไหวเว้ยเฮ้ยเป็นเดือดเป็นร้อนเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยนายกอิงเว้ยเฮ้ยแต่งตัวแบบนี้ได้อย่างไรตอนแรกนั้นเนี่ยที่ดิฉันเห็นนะเนี่ยดิฉันก็เฮ้ยดูว่าดูดีแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะพันได้ หันไปเห็น รองเท้าที่มีไข่มุกอะไรประมาณนี้จากที่ปากอยู่เฉยๆเป็นอย่างไรต่อจ้าปากก็จะต้องคว่ำนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่า ปากแบะอะไรประมาณนี้เรื่องอะไรจ๊ะโอ้ยต้านารากรนะครับท่านผู้ชมแรงมากครับท่านต้านารากรต่อกับดราม่าคนวิจารณ์หลังวิจารณ์แฟชั่นนายกอิงนะครับท่านผู้ชมยืนยันครับท่านนายกนะเนี่ยต้องโดนวิจารณ์เรื่องนี้ได้อะไรประมาณนี้สไตล์ใครสไตล์มันต้องตามใจคุณหรืออะไรประมาณนี้ ก็ การเดินทางไปพบปะผู้นำประเทศไม่ใช่การทำสไตล์ตัวเองแต่ไปเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศอะไรประมาณนี้ก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีการออกมานะเนี่ยตะนารากรครับท่านบอกได้ทำการโพสต์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งดึกแล้วขอเปิดวอหน่อยหรือว่าเปิดสงครามหน่อยอะไรประมาณนี้ถึงคนที่เอารูปดิฉันไปแขวนให้ FC นายกอิงมาด่ารองเท้าคู่นี้ที่ดิฉันสวมในรูปเป็นรองเท้าชาแนลรุ่นปี2566นะเนี่ยซื้อที่พารากอนนะคะถ้าพวกคุณเปิดใจกว้างสักหน่อยจะเห็นว่าดิฉันไม่ได้วิจารณ์เสียหายที่เห็นว่าดีก็ชื่นชมรักได้อวยได้เต็มที่แต่อย่าแบกจนไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมเพราะสายตาผมไม่ได้ต่ำครับท่านถามไม่ได้ต่ำยังไงจ๊ะเนี่ยไม่ได้ต่ำถึงขั้นไปจับผิดถึงขั้นรองเท้าลงเท้าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยการไปต่างประเทศนะเนี่ย เราไม่ได้ใช้ส้นตีนนะครับท่านผู้ชมในการไปพูดคุยครับท่านแล้วใช้อะไรจ๊ะเนี่ยใช้ปากนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยนายกอิงนี่ก็เหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยนายกอิงมาบังอาจแบบนี้ได้อย่างไรถามบังอาจเรื่องอะไรอีกแล้วจ๊ะเนี่ยบังอาจมาปลุกความเป็นสลิ่มในตัวคุณนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ออกมาดิ้นพลาดเลยนะเนี่ยนายกอิงแต่งตัวแบบนั้นไม่ดีแต่งตัวแบบนี้ไม่ดีโดยนี้ถ้าเกิดเป็นตัวผมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยผมจะแต่งตัวแบบไหนนะเนี่ยผมก็แต่งตัวอยู่เอ้ยของผมนะครับท่านผู้ชมผมใส่เสื้ออะไรประมาณนี้ผมก็ใส่เสื้อของตัวเองครับท่านไม่ได้ไปใส่เสื้อบนหัวพ่อหัวแม่ใครนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยผมใส่กระโปรงแบบนี้ผมใส่กางเกงแบบนี้นะเนี่ยมันก็อยู่ในตัวผมครับท่านไม่ได้อยู่บนหัวพ่อหัวแม่ใครนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นจ้าฉะนั้นเรานั้นเนี่ยไม่ควรที่จะไปสอใส่เกือกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติคนที่ออกมาวิจารณ์นะเนี่ยสภาพนะครับท่านผู้ชมสารล่างนั้นเนี่ยดูดีกว่าเขานะครับท่านผู้ชมเอ้ยอันนี้จะไม่ว่าเลยครับท่านเอ้ยขอยกตัวอย่างสักเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วเนี่ยเอาเป็นคนที่ผมชอบนะครับท่านผู้ชมชอบแบบเป็นแฟนคลับนะครับท่านอย่าไปคิดอะไรมากเฮ้ยถ้าเกิดเป็นแบบเดียววัฒนยาออกมาวิจารณ์นายกอิงอะไรประมาณนี้เอ้ยอันนี้ถึงจะเข้าข่ายที่ผมจะเอ่ยเว้ยเฮ้ยพี่เดียแม่งมันสวยอันนี้มันสวยจริงๆนะเนี่ยสวยทะลุแมสทะลุฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วจะมีการออกมาวิจารณ์แบบนี้ไหมจ๊ะโอ้ยพี่เดียเขาสวยนะครับท่านผู้ชมความคิดที่เขาก็คงจะสูงนะครับท่านผู้ชมไม่มีความคิดต่ำๆอะไรทำนองนี้อันนี้ไม่ได้หมายถึงใครนะครับท่านอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังถ้าเกิดสวยๆแบบนั้นออกมาวิจารณ์นั้นเนี่ยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โดยการที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์ใครนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องดูสภาพดูสารร่างนะครับท่านผู้ชมดูสภาพสารรูปตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้ก่อนที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตัวมันก็ไม่ได้ อ๋อสวยสวยสวยโอ้ยต้านนารากรสวยสุดยอดนะครับท่านผู้ชมไม่มีใครเทียบได้แล้วครับท่านในปัตตภีนี้นะครับท่านผู้ชมกูว่างงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่าน ต้านนารากรคนไหนจ้าคนนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนั่นเนี่ยเขาสวยเหลือเกินกันเลยทีเดียวสวย มาดามเดียของผมยังต้องชิดซ้ายชิดขวานะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนั่นเนี่ยสวยเหลือเกินกันเลยทีเดียวดีมากดีมากคุณต้านนารากรถูกใจมากเลยทำต่อไปทำต่อไปนั้นเนี่ย จบทำนองนี้นะครับท่านก็เป็นที่โดนทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมทัวร์ลงไหนบ้างจ้าเอ้ยต้องเอาให้มันเท่าเทียมนะครับท่านด้านหนึ่งก็ไปลงนายกอิงนั่นเนี่ยเฮ้ยอิงนั่นเนี่ยแต่งตัวแบบนี้ได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ตัวอีกทัวร์ละจ้าอีกทัวร์หนึ่งก็ไปลงตะนารากรนะครับท่านผู้ชมเขาแต่งตัวแบบไหนนั่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเขาเว้ยเฮ้ยคุณอย่าไปยุ่งอะไรกับเขามากอะไรประมาณนี้แล้วก็นายกอิงก็ดันออกมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมออกมาว่าอย่างไรจ้าเฮ้ยดิฉันก็จะแต่งตัวแบบนี้ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวดิฉันจะแต่งตัวเป็นของตัวเองแบบนี้นะเนี่ยแล้วก็จะเดินหน้าในการช่วยชาวบ้านแล้วก็จะแต่งตัวแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวมัน มีการสื่อความหมายนะครับท่านผู้ชมสื่อความหมายว่าอย่างไรจ้ากูจะแต่งของกูแบบนี้แหละเนี่ยไอ้พวกมึงอ่ะอย่ามาเสือกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโดยถ้าเกิดสมมติการหวังดีในเวลาที่คนอื่นไม่ต้องการนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นเส้นบางๆครับท่านเขาจะเรียกว่าเสือกอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติผมทำของตกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผมกำลังจะก้มเก็บนะเนี่ยแล้วก็มีคนเดินมาช่วยผมเก็บอะไรประมาณนี้มันเป็นความหวังดีนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเก็บขึ้นมาแล้วผมรับขอบคุณครับแต่ถ้าเกิดสมมติเหตุการณ์ตระปัดเกิดอะไรขึ้นจ้ายกขึ้นมาเฮ้ยมึงเก็บให้กูทำไมนะเนี่ยเฮ้ยอย่ามายุ่งเดี๋ยวผมจะเก็บเองคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาช่วยเก็บผมอะไรช่วยผมเก็บอะไรประมาณนี้ ฮีมันก็จะกลายเป็นเสือกทันทีนะครับท่านผู้ชมความหวังดีในเวลาที่คนอื่นไม่ต้องการนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าเสือกนะครับท่านผู้ชมกูว่างงครับท่านมันเป็นอะไรกันสักทีวะเนี่ยตอนนี้ประเทศชาตินะครับท่านผู้ชม โอ้ยสารพัดสารพันครับท่านโอ้ยก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้พม่าเดือดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านประเภทเอ้ยไม่ใช่ประเทศพม่านะครับท่านผู้ชมออกมาขู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยรัฐบาลไทยนะเนี่ยเฮ้ยประเทศไทยทำแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยมาตัดน้ำตัดไฟประเทศพม่าขู่นะครับท่านผู้ชมขู่ว่าอะไรจ๊ะขู่ว่าจะปิดชายแดนจะปิดสะพานอะไรประมาณนี้แล้วก็จะไม่นำเข้านะครับท่านผู้ชมไม่ส่งออกของพม่าอะไรประมาณนี้มาให้ประเทศไทยแบบนี้ประเทศไทยเตรียมรับผลกระทบได้เลยเพราะอะไรจ๊ะประเทศพม่าทำไมประเทศไทยต้องอะไรวะเนี่ยต้องกังวลเรื่องนี้ด้วยเฮ้ยไม่กังวลได้อย่างไรจ๊ะเนี่ยเพราะว่าประเทศไทยนั้นเนี่ย อะไรวะ รับของที่ส่งเข้าจากพม่าเยอะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพม่านะเนี่ยจะไม่ส่งอีกต่อไปกันเลยทีเดียวถ้าเกิดสมมติไม่มีการจ่ายน้ำจ่ายไฟอะไรประมาณนี้ไปตัดเด็ดตัดอะไรประมาณนี้ส่งมาอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวเลิกได้ไหมการตัดน้ำเอ้ยไม่ใช่การตัดไฟตัดเน็ตไอ้ ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรประมาณนี้โอ้ยเกิดอะไรขึ้นจ๊ะภูมิธรรมเวชยชัยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติพม่าครับท่านจะปิดนะเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาเตรียมจะอดอยากปากแห้งเองนะครับท่านพม่าเดือดครับท่านขู่ประเทศไทยนะเนี่ยถ้าเกิดยังไม่จ่ายไฟให้จะชุมนุมประท้วงแล้วก็จะมีการปิดสะพานปิดดินแดนปิดด่านทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมลั่นประเทศไทยเดือดร้อนแน่นะเนี่ยเตรียมตัวเดือดร้อนได้เลยนะเนี่ยสำหรับประเทศไทยเพราะว่าสินค้าจากพม่าจะไม่มีการนำเข้าสู่ประเทศไทยนะเนี่ยประเทศไทยจะต้องลำบากเว้ยเฮ้ยเพราะนำเข้าสินค้าจากพม่าเยอะภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านรองนายกรัฐมนตรีเบอร์หนึ่งรัฐมนตรีว่าการกลาโหมนะครับท่านผู้ชมสอจะหัวร้อนลั่นนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเขาปิดนะเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาเปิดประตูแห่งความอดอยากปากแห้งให้กับประเทศเขาอะไรประมาณนี้อันนี้ก็หนักหน่วงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยมีการเริ่มชุมนุมประท้วงแล้วนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าตอนแรกนะเนี่ยจะมากันประมาณ30คนครับท่านที่สะพานอะไรสักที่หนึ่งนะเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วครับท่านที่ท่าขี้เหล็กหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจรัฐบาลไทยถ้าเกิดสมมติยังไม่ ยอมยกเลิกเรื่องอะไรวะเนี่ยตัดน้ำตัดไฟตัดอะไรพวกนี้เดี๋ยวเหอะเราจะปิดชายแดนทุกที่กันเลยทีเดียวแล้วก็จะไม่ส่งสินค้าเข้าไทยประเทศไทยมึงเตรียมลำบากแน่อะไรประมาณนี้เตรียมลำบากได้เลยอะไรประมาณนี้แล้วประเทศไทยสะทกสะท้านไหมจ๊ะไม่สะทกสะท้านนะครับท่านผู้ชมสวนกลับเข้าไปอีกครับท่านเฮ้ยแบบนี้ก็ดีเลยนะเนี่ยทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวยว่าเฮ้ยเรื่องสี่ประมงชาวไทยอะไรประมาณนี้ยังไม่ปล่อยอันนี้ชาวเน็ตนะครับท่านผู้ชมความคิดเห็นอะไรประมาณนี้ปิดได้เลยอะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวจะมาดูนะเนี่ยว่าใครจะลำบากกว่ากันนะครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะเดินไปอีกแล้วถามเดินไปไหนจ้า ให้ใจเย็นๆกันไว้นะครับท่านผู้ชมแต่ดูแล้วเว้ยเฮ้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของผมเหมือนกันครับท่านเดี๋ยวกูก็ไม่รู้ว่าจะวางตัวอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องรีบไปธนาคารนะครับท่านผู้ชมอยากจะไปกู้เงินมาสัก 40-50 ล้านถามกู้มาทำอะไรจ้าเฮ้ยเบื่อจะมีความหวังนะครับท่านผู้ชมไปซื้อที่อะไรวะเนี่ยสวนทุเรียนที่ดารานกนะครับท่านผู้ชมโผล่ออกมากังวลเหลือเกินเศรษฐกิจปีหน้าจะไม่ดีฉันตัดใจนะเนี่ยขายสวนทุเรียนอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าผมจะมีบุญหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม